ฮอดเฮาเลยพี่น้องตอนนี้โอ้ยเบิ่งสภาพหมาตัวนั้นมันบ่เฮ็ดหยัง <laughs> มันบ่เฮ็ดหยังพี่น้อง <laughs> เต็มเต็มเลย สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี อ่าพี่น้องชาวลาวเฮาแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องชาวพังไทย เอฟ ซี อ่าพี่น้องชาวอื่นๆทั่วโลกนะเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ วันนี้มาพ้อกันกับล่าสไตล์สาวลาวอีกพี่น้องจ๋ามื้อนี้น้องหล้ากะสิพาพี่น้อง มานั่งเบิงอีหยังบ่ฮู้พี่น้องอ่าตอนนี้น้องหล้ายังทันบอกเด้ออ่าตอนนี้น้องหล้าก็มานั่งที่กกมะขามนะพี่น้องอยู่ที่หัวนาพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็เป็นเวลา สองโมงปลายเออบ่แม่นสามโมงหยังนะพี่น้องเอ๋ยตอนนี้เนาะเออบรรยากาศดีทั่วนาก็คือเห็นกันละพี่น้องเอ๋ยจังซี่ละอากาศมันจะฮ้อนไหมไผดนนะมื้อนี้น้องหล้าก็มากับมาซองโตเด้อมื้อนี้เนาะพี่น้องเฮาสิมาเบิ่งอ่า หมามันเฮ็ดหยังบ่ฮู้ตอนนี้พี่น้องน้องหล้าก็นั่งเบิ่งแต่โดนเลยพี่น้องทีแรกคิดว่าสิบ่ถ่ายคลิปแล้วนะแต่ตอนนี้ก็คิดพ้อว่าต้องถ่ายให้ต้องถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันละว่าน้องหมามันเฮ็ดหยังตอนนี้พี่น้อง ถึงน้องหล้าก็แปลกใจหลายๆพี่น้อง น้องหล้าก็คิดความสงสัยว่า อากาศมันแดดบ่อากาศมันร้อนบ่มันจังเฮ็ดสิ่งนี้นะพี่น้องเฮามาเบิ่งกันเลยว่ามันเฮ็ดหยังตอนนี้พี่น้องตื่นเต้นกันนำกันพี่น้องลุ้นกันเลยว่ามันเฮ็ดหยังตอนนี้โอ้ยดินสิฮอดเฮาแล้วตอนนี้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะเดี๋ยวสิบ่เห็นพี่น้องไปเบิ่งกันนำกันเลยจ้าไปเลยนะพี่น้อง อันนั้นก็คือน้องหมานะพี่น้องก็เป็นน้องหมาของน้องหล้าเองเนาะเออจะเห็นขี้ดินมันจะพง มาหาน้องหล้าเลย <coughs> ขี้ดินมันจะพงมาหาน้องหล้าเลยทุกคนโอ้โหมันจังมันเห็ดหยังบ่ฮู้พี่น้องโอ้โหสุดยอดพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาลุ้นเนาะมานั่งลุ้นนำกันพี่น้องว่ามันเห็นอีหยังอยู่หั่นโอ้นะ <laughs> หนามันพี่น้อง อย่าพายอกมันเบี้ยม
มาเล่นขี้ดินนำหมาก่อน
ให้มันมันแบบมีการจอบกันยังพี่น้องแล้วก็มีการดมลงไปเนาะโอ้มีการควัดแบบ แบบว่ามันเมื่อยแฮงพี่น้องเพราะว่ามันคัดมันควัดแต่โดนล่ะพี่น้องแต่ว่าน้องหล้าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะน้องหล้าก็คิดว่าที่แรกก็คิดว่าสิบ่ถ่ายละพี่น้องเอ๋ย เบิ่งไปเบิ่งมาแบบโอ้ยมันเป็นแบบ อ่าอีหยังนะมันเป็นแบบอ่าหยังเขาเขาเอิ้น มาเบิ่งวิธีการของหมาเนาะว่ามันเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องตอนนี้น้องหล้าสงสัยว่า มันฮ้อนหลายบ่พี่น้องมันบ่ฮู้ว่าสิอยู่ไสหั้นนะมันเลยแบบควัดดินสิพังโตมันบ่หรือว่ามันเห็นอีหยังอยู่ในหันพี่น้องน้องหล้าก็ยังบ่ทันฮู้นำมันเทื่อพี่น้อง มีแต่เฮาอุ๊ยตายดินหันว่าพงมาฮอดเฮาเลยพี่น้องตอนนี้โอ้ยเบิ่งสภาพหมาตัวนั้นมันบ่เฮ็ดหยัง <laughs> มันบ่เฮ็ดหยังพี่น้อง <laughs> เต็มเต็มเลย อย่าฝ่าตีมันแบบอย่าฝ่าตีมัน
โอ้ยมาสิมาหามาก็เลย
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งมอมอนี่เนี่ยมันบ่เฮ็ดหยังพี่น้องมันโง่โง่พี่น้องเอ้ยแบบมันนั่งหั่นนะนั่งแล้วก็ให้มาน้อยๆตัวนี้นี่ควัดขี้ดินแบบถึงหน้ามันมันก็บ่หนีนะพี่น้องเฮาก็งงหลายตอนนี้ อ่าหมอนี่ก็เฮ็ดเลยพี่น้องเอออีนี่นะบ่แม่นหมอนะอันนี้คือหมอนี่เนาะอันนี้เนี่ยมันเป็นหมาผู้ชายว่าซั่น <laughs> อ่าอีนี้มันเฮ็ดเลยพี่น้องมันเมื่อยหลายมันก็มีการพักผ่อนในจักหน่อยหนึ่งเด้อมันพักผ่อนพี่น้องเฮาสิมาลุ้นว่าโอ้มีการหาวใส่พี่น้องเออเฮาตอนนี้น้องหลาก็บ่ได้ถ่ายคลิปจังนะสิมาถ่ายคลิปน้องมาเลยนะพี่น้องว่ามันเฮ็ดหยังอยู่ในหูตัวนี้เฮาก็สิมาเบิ่งนำกันเนาะตอนนี้มันเมื่อยมันก็เลยพักผ่อนเนาะเออเบิ่งสีหน้ามันพี่น้องเบิ่งหน้าตามัน แบบมุมแหงนะพี่น้องแบบว่ามันเฮ็ดแต่ดนน่ะน้องหลาก็นั่งเบิ่งโดนดนแล้วว่ามันสิอีหยังอยู่ในหั้น <laughs> โอ้ มันตกกุมพี่น้องเอาเริ่มเริ่มพี่น้องแต่ว่าน้องล่าคิดว่ามันน่าจะแบบว่ามันฮ้อนหลายนะมันบ่ฮู้ว่าสิอยู่ไสมันก็เลยควัดดินโอ้โหตอนนี้มันก็พักผ่อนพักผ่อนมันเมื่อยแฮงแล้วตอนนี้นั่นหมอนั่นก็ลงไปพี่น้องมันไปเบิ่งควัดกล้วยควัดเบิ่งควัดเป็นอยู่บ่หมอนั้นมันเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องมันเฮ็ดบ่เป็นเนาะเบิ่งเอามันเฮ็ดโอ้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 คอยเฮ็ดคอยเฮ็ดพี่น้อง
ตรงอ่ะ อีเป็น อีมีผู้ปวด
โอ้ยคอยเฮ็ดมีมาเฮ็ดลิลูกมาเฮ็ดอีกมาไหม
อียังอยู่ในกระเป๋า
มีหยังอันอย่าตีกันไหมเอาล่ะอยู่ๆก็สิมาตีกันบัดนี้บ่ยอมเฮ็ดให้เฮาเบิ่งนะว่ามีหยังในหันพี่น้องแต่ว่าน่าจะแม่นบ่มีหยังนะพี่น้องน่าจะแม่นมันฮ้อนหลายมันก็เลยไปควัดขี้ดินมันว่าแบบมันสินอนหั้นนะพี่น้องมันบ่เฮ็ดหยังดอกไปเบิ่งไปเบิ่งคุมของมันควัดเนาะเพราะว่ามันบ่มีหูมีหางอีหยังพี่น้องมันเป็นหูซื่อๆเพราะว่ามันควัดหน้าดินซื่อๆให้มันเย็นเนาะแต่มันก็โคตรเย็นนะพี่น้องมีมีมีนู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 ควัดควัดควัดนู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 หาไหมมันคิดว่าหนูพี่น้องหนูลูกโอ้ยมีการหอมแก้มกันให้กำลังใจกันนะสั้นสู้ๆนะที่รัก <laughs> โฟกัสที่น้องมาเลยนะมื้อนี้พี่น้องเฮาก็อยู่ที่หัวไห้ปลายนาเนาะมาเบิ่งบรรยากาศเนาะตอนนี้ก็มีลมพัดแน่
แต่ว่า เย็นบ่เอ่ย
หึ
เย็นขี้ดิน
เย็นแต่ว่ามันควัดมาแต่แต่ลินเบิ่งบรรยากาศอยู่หัวนาก็สีแดดประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ยงัวควายก็โคตรแดดเลยเนาะ
มาก
เบิ่งไหมโคตรแดดโคตรทองเลยตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ห่มกกมะขามนะตอนนี้พี่น้องกกมะขามใหญ่ๆอยู่ที่กลางนาเฮาเนี่ยนะอยู่หัวนาเนี่ยนะเนาะเฮาก็ที่แรกน้องลาคิดว่าสิบ่ถ่ายให้อ่าคลิปอีหยังละพี่น้องก็เลยมาเห็นน้องมามันขวัดแต่โดนแล้วก็เลยแบบเกิดมีความสงสัยเนาะก็เลยอัดคลิปเบิ่งพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะ ประมาณนี้
เหลือกไอ
สุดท้ายมันก็หยอกกันพี่น้องเนื่องจากว่าที่มันควัดแล้วเนาะแบบว่ามันเมื่อยแล้วนี่มันหยอกกันนี่
เอื่อยมันคือมือ
ก็เห็นอยู่แล้วนี่ <laughs> มันหยอกกันเนาะนี่เนาะอย่าสิกัดหูมันติล่ะเนี่ย <laughs> มันหยอกกันแล้วนี่มันขี้คร้านแล้ว มันเมื่อยแล้วเนาะมันบ่เห็นหยังพี่น้องมันที่แรกมันก็คือสิคิดว่ามีหนูมีหยังอะไรพี่น้องพอมันมีหูน้อยๆเนาะมันก็เลยควัดลงไปที่แท้มันก็เป็นหูกระปูนี่ล่ะแต่ว่ากระปูมันหนีล่ะพี่น้อง <laughs> กระปูมันคือสิหนีล่ะเนาะอ่าน้องหมามันก็เลยไปควัดดินดินพี่น้องเนาะล่ะก็เกิดมีความสงสัยว่า มันเห็นอีหยังอยู่ในหันสุดท้ายมาบ่มีหยังพี่น้องเอ๋ยบ่มีหยังเลย สุดท้ายมาหั่นนะบ่มีหยังมันก็เลยแบบเออเมื่อยล้าแล้วมันก็เลยมาพักผ่อนนี่มันมานอนนำกันนะพี่น้องอ่าหยอกกันพี่น้อง <laughs> หยอกกันโอ้ยตอนนี้พี่น้องบรรยากาศโคตรดีเลยเนาะบรรยากาศอยู่ไฮ่ปลายนานี่โคตรดีเลยมันบ่คืออยู่เทิงเฮือนเนาะอยู่อยู่เฮือนมันอากาศจะร้อนหลายพี่น้องร้อนแห้งๆเนาะอยู่
อยู่นี่อากาศมันดีมันต้นไม้หลาย
แม่นต้นไม้หลายมันก็เลยแบบอากาศดีเนี่ยเนาะ
อยู่แถวเทิงต้นฟ้ามันเย็นอยู่แต่ว่ามันเย็นหายใจบ่ได้แบบตู้แม่
มันร้อนอยู่ในอยู่บ้านอยู่ใน
แบบแบบตู้แม่ตองนี้ตู้แช่ของหน่อยเนาะแต่ว่ามันดมมันคังหลายหายใจบ่ออกมันเอาซ้ำฮ้อน
แม่นมันเอาเนาะแต่ว่าเรา
อยู่ลุ่มนี่มันเย็นแน่
อยู่นี่มันบรรยากาศมันแบบมันธรรมชาติดีเนาะแบบมันมีมีกกไม้เด้มีกกไม้กกตอกเนาะมันก็ลมพัดมามันโคตรดีเลยพี่น้อง
มาอยู่เทิงมันเอา เอื้อยแต่ว่า แต่ว่าใบไม้
ที่บ้าน เอฟ ซี คนใดที่ว่าแบบอากาศร้อนมาอยู่บ้านน้องหล้าได้เด้ออากาศที่น้องหล้าเพราะว่าต้นไม้โอ้ยบักหลายๆเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ต้นไม้หลายอีหลีนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องหล้าก็มานั่งที่ห้วยเนาะโอ้ตอนนี้มีลมพัดมานำพี่น้องเอิ้นมาสองตัวนี่ก็หยอกกันไปสู่เอ้ย
เวลา
หือ
อืมแต่ว่าใบไม้มีจักใบแต่ว่าอยู่ในโลกเฮานี่
ฮะ
มีจัก
มาฟังกัน เอฟ ซี จ๋ามาฟังนำกันแล้วมาตอบนำกันเนาะอ่าอีน้อยๆทางหลังนี่มันถามพี่น้องมันว่าเวลามันว่าอ่าเจ้าคิดว่าใบไม้อยู่ในโลกเฮานี่มันมีอีหยัง
มีจักพัน จักใบ
มันมีจักใบว่าซั่นเฮาก็เลยแบบไร้คำตอบเลยนะบ่ฮู้ว่ามันมีจักใบพี่น้องตอนนี้เนาะแบบมันไร้มันไร้คำตอบแฮงว่าซั่นเนาะเพราะว่าในกกหนึ่งหั่นมันน่าจะโอ้ยหลายๆพี่น้องเฮาก็แบบอ่าบ่ตอบเพิ่นว่าซั่นเออให้เจ้าไปนับเองหรือไปหาไปนับอยู่ไปปีนกกไม้แล้วก็ไปหานับเนาะว่ามันมีจักใบ
โอ้ ยพอดีเสียงของมันสิแหบเบิด
แล้วเพิ่นก็ถามว่าบ่แม่นเพิ่นถามว่ากกหนึ่งนะเพิ่นถามว่าทั่วโลกเฮาเนาะเออมีเท่าใดอันนี้ก็ได้คำตอบว่าซั่นพี่น้องเฮาก็ตอบบ่ได้เนาะเอออันนี้ให้เพิ่นไปหาตอบเองพี่น้องจ้ะ
อยู่นะเอา
โอ้ยพี่น้องจ๋าตอนนี้บรรยากาศโคตรดีเลยมักแฮงชอบแฮงว่าซั่นบรรยากาศจังซี่พี่น้องเพราะว่ามันเย็นแฮงเนาะอยู่เทิงอยู่อันนั้นนี่อยู่เฮือนมันโคตรแบบโอ้ยร้อนหลายพี่น้องร้อนหลายเด้อตอนนี้โอ้ยนกมันบิน <laughs> เห็นน้องบนบินตอนนี้ เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งน้องหมาอีกคือเก่าพี่น้องเฮาเมื่อยเว้าแล้วตอนนี้เฮาก็สิมาเบิ่งโฟกัสที่น้องหมาทางหลังนะเพราะว่าตอนนี้เฮาก็มาถ่ายคลิปน้องหมาโดยเฉพาะนะพี่น้องเนื่องจากที่ว่าเฮาเกิดมีความสงสัยเนาะเห็นน้องหมามันคว้าแต่ดนละพี่น้อง ก็เลยมีความสงสัยนิดหนึ่งนะก็เลยถ่ายคลิปน้องมาเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะแต่คำตอบก็คือว่าบ่มีหยังพี่น้องเอ๋ยบ่มีหยังเนาะมันควัดมันสินอนซื่อๆพี่น้องเพราะว่าอากาศมันร้อนหลายเนาะมันก็เลยว่า ร้อนหลายมันก็สิควัดดินเพราะว่าดินอยู่ทางลุ่มมันเย็นเนาะมันซุ่มแน่พี่น้องเนื่องจากว่าฝนตกอ่า สามสี่มื้อก่อนหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าอยู่เทิงเรือนมันอาบน้ำแล้วนี่อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วก็มาลินขี้ดินอีกพี่น้องเอ้ยเบิ่งสภาพมันพี่น้องเดี๋ยวหอเทือนสิตีมันก่อน <laughs> เดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งน้องหมามันเฮ็ดหยังตอนนี้พี่น้องไปเบิ่งกันเลยจ้า โอเคพี่น้องจ๋าตอนนี้น้องหล้ากะสิขอจบคลิปแล้วเนาะตอนนี้เพราะว่าเฮาก็ได้คำตอบแล้วเนาะว่าน้องหมามันขวัดเฮ็ดหยังพี่น้อง อ่าน้องหล้าก็ได้ตอบไปแล้วเนาะว่าน้องหมามันควัดเพื่อมันสีนอนซื่อๆเนาะเพออากาศมันร้อนหลายมันก็เลยควัดควัดควัดดินพี่น้องเลยมันก็ไปนอนเสยพี่น้องอากาศมันจะแบบมันรู้สึกว่าเย็นหลายนะพี่น้องโอเคกันเลยจ้าสำหรับคลิปนี้น้องหล้าก็สิขอตัวไว้ส่ำนี้เนาะใครที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งมานำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหล้าเฮ็ดคลิปต่อไปและก็บ่พลาดคลิปของน้องหล้านะพี่น้องจ๋าโอเคแล้วเนาะตอนนี้น้องหล้าก็สิขอตัวไว้ส่ำนี้เนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย